หัวหน้าพวกเรากำลัง จะหายไป
บ้านะ มันเป็นไปได้ยังไง แต่เมื่อวานนี้มันอยาก เพื่อนเองหายไปไหนวะ
นั่นไงหัวหน้าเป็นเพราะ carbon neutrality มันคือการปรับสมดุลของการปล่อยคาร์บอนให้มีค่าเท่ากันเป็นศูนย์ นั่นหมายความว่าเราจะเกิดน้อยลงแล้วค่อยๆหายไป
หายไปเท่าไหร่
เป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเหมือนโครงการปลูกป่าล้านไร่ของกฟผ.
โครงการปลูกป่าล้านไร่โดยกฟผ.เป็นยุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อมด้วยการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนที่ EGAT Carbon Neutrality เพื่อร่วมกันปลูกป่าภายในระยะเวลา 10 ปี ก่อให้เกิดการดูดซับกักเก็บคาร์บอน สนับสนุนชุมชนเพื่อให้มีส่วนร่วม นอกจากนี้ได้วางแนวทางการดูแลรักษา รวมทั้งติดตาม และอัตราการรอดของต้นกล้า จากการเพิ่มขึ้นของความหลากหลายทางชีวภาพ และการกักเก็บน้ำ การชะลอการพังทลายของหน้าดิน และการลดลงของมลพิษในอากาศ คุณปลูกหนึ่งเราปลูกหนึ่งรวมกันเป็น1 ล้านไร่
ขอบคุณนะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของ EGAT Carbon Neutrality
นี่ครับหัวหน้าสาเหตุที่พวกเราหายไป